สวีดัสสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาแนะนำเหรียญมีมอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นเหรียญที่น่าสนใจ ชื่อว่าเหรียญ Star นะครับ หรือชื่อเต็มก็คือเหรียญ Starlink นะครับ โดยข้อมูลนะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลจากเว็บไซต์ <coughs> ที่ผมอยากจะมาแนะนำนะครับ เป็นข้อมูลขั้นต้นนะครับ จากเว็บไซต์ Cointhereum News นะครับ ก็เป็นเหรียญที่ ต้องบอกว่า เป็นเหรียญ ก็ออกมาได้พอสมควรแล้วนะครับ น่าจะประมาณ 6-7 เดือนแล้ว แต่ก็ถือว่าราคาค่อนข้างที่จะเติบโตเลยทีเดียวนะครับเนี่ยครับ จากข่าวเนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ว่า ราคาพุ่งขึ้นสูงนะครับไป 40% นะครับ แล้วก็ <coughs> เพิ่มขึ้นไปเป็น 80% นะครับ อยู่ใน ระดับที่ 29 ล้านดอลลาร์นะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ โตเร็วนะครับสำหรับเหรียญมีมนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะดูว่าเหรียญ Star เนี่ยหรือ Starlink เนี่ยนะครับเขามีข้อมูลเหรียญคร่าวๆนะครับยังไงบ้างนะครับ ก็เนี่ยครับเพื่อนๆมันเป็นเหรียญโครงการเพื่อนๆมันเป็นเหรียญโครงการเกม ดิจิตอลครับเป็นเหรียญโครงการเกมสกุลเงินดิจิตอล และ Star เป็นโทเค็นในการกำกับดูแลนะครับ ก็ มันเป็นโครงการพื้นที่เสมือนจริงกับเพื่อนๆ แล้วก็มันเป็นโครงการที่ผู้ใช้สามารถที่จะซื้อขายแลกเปลี่ยนดาวเทียมนะครับเนี่ยสามารถแลกเปลี่ยนดาวเทียม ยานอวกาศหรือว่าที่ดินนะครับที่ดินเสมือนขณะสำรวจระบบสุริยะนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆมันมีข้อน่าสังเกตตรงที่ว่า ตอนนี้ Facebook เนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อใหม่ใช่ไหมเป็น Meta Meta คือ Metaverse ซึ่งมันหมายถึงโลกเสมือนจริง ก็เลยผมเลยมองว่าไอเหรียญ Star เนี่ยมันจะสอดคล้องกับ ในเรื่องของที่ Facebook เขามีการปรับเปลี่ยนชื่อ แล้วก็จะมุ่ง พัฒนาธุรกิจของเขาเนี่ยไปในทาง สร้างโลกเสมือนจริง ซึ่งต่อไปเนี่ยเหรียญโทเค็นหรือว่าเหรียญคริปโตเนี่ยที่มันมีส่วนเกี่ยวข้องกับ การ <coughs> สร้างโลกหรือว่าเกี่ยวกับพื้นที่เสมือนจริงเนี่ย Metaverse เนี่ย ผมคิดว่าจะมีโอกาสเติบโตได้อีกไกลเลยนะครับ ก็เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญครับที่ เน้นในเรื่องของ Metaverse นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่า Metaverse เนี่ยในอนาคตเนี่ยมันจะมานะ มันจะเติบโตแล้วก็มันจะ สามารถที่จะ <coughs> ดึงผู้คนเข้ามาลงทุนเนี่ยผมคิดว่าเหรียญนี้ณปัจจุบันเนี่ยราคายังไม่สูงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูราคากันนะครับ ราคายังไม่สูง น่าจะจับจองได้เนี่ยนะครับ เก็งกำไรได้นะครับ แล้วก็ราคาในอนาคตเนี่ยมันอาจจะพุ่งขึ้นไปเติบโตขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูราคานะครับในหน้ากระดานเทรดกันนะครับ ว่าราคาตอนนี้เนี่ยมันสามารถที่ <coughs> จะไปต่อได้แค่ไหน แล้วก็ ราคา อยู่ในระดับที่เราสามารถที่จะลงทุนคุ้มค่าหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ในกระดานเทรดเนี่ยนะครับ ก็จะไปดูที่ เดี๋ยวสักครู่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมเข้าก่อน เราจะมาดูที่ ในส่วนของ เนี่ยครับ Star เข้าผิด Star นะครับ เหรียญ Star นะครับก็ เดี๋ยวลองดูคร่าวๆนะครับเพราะว่าเหรียญก็เพิ่งออกมาเมื่อไม่นานนะครับยังไม่ถึงปีเลยนะครับก็ดูกราฟเป็นภาพรวมแล้วกันนะครับ เพราะว่าราคาก็ยังเป็นศูนย์อยู่ โอ้โหจุดทศนิยมเยอะเลยนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆลองดู ราคามันก็มีพุ่งขึ้นต่อเนื่องในช่วงแรกๆครับในช่วงที่เปิดตัวนะเพื่อนๆดูดิพุ่งขึ้นไปเลยนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็ลงมาหน่อยนึงแล้วก็ sideway แล้วก็ลงมาแล้วก็ sideway แล้วก็ลงมานะครับ ก็ยังอยู่ในแนวตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ยังสูงกว่าแนวที่มันเปิดราคามานะครับ สูงกว่ามากเลยนะครับเนี่ยช่องว่างระหว่างราคาตรงเนี้ยเพื่อนๆแล้วก็ราคา Star เนี่ยนะครับราคาเหรียญ Star ณตอนนี้เนี่ยก็ ลองดูเพื่อนๆว่าราคามันค่อนข้างถูกเลยนะครับ 0.0000402 เนี่ยนะครับ ราคาถูกนะครับแล้วก็ ผมคิดว่าก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ สามารถที่จะซื้อในราคาหลักร้อยแต่ได้จำนวนเหรียญเนี่ยน่าจะได้เป็นหลายหมื่นเหรียญหลายแสนเหรียญนะครับ ก็เป็นเหรียญที่น่าลงทุนนะครับแล้วก็เวลามันพุ่งมันก็พุ่งแรงนะครับพุ่งขึ้นแต่พอลงมันลงช้าแต่เวลาพุ่งมันพุ่งเร็วลงช้าแสดงว่า ในมุมมองของผมนะครับในมุมมองผมแสดงว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยมันอาจจะพุ่งขึ้นไปอย่างนี้อีกแล้วก็ลงช้าถูกไหมครับเพราะว่า จากกราฟที่เราดูเนี่ยมัน sideline มาแล้วก็พุ่งแรงแล้วก็ลงมานิดนึงแล้วก็พุ่งแรงแล้วก็ลงแล้วก็ sideway นะครับแล้วก็พุ่งนะครับผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยน่าจะพุ่งนะครับเป็นในทิศทางเดียวกันเนี่ยครับทิศทางเดียวกัน ทิศทางเดียวกันกับตรงนี้นะครับแต่ถามว่าจะพุ่งเมื่อไหร่นะครับจุดที่จะพุ่งไปตรงนี้จะพุ่งเมื่อไหร่ อันนี้ยังตอบไม่ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับความนิยมนะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องถือว่า Metaverse นะครับโลกเสมือนจริงโลกที่2เนี่ยตอนนี้ Facebook เขาเอาละเขามาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย เหรียญที่ support เหรียญที่มีความเกี่ยวข้องกับ Metaverse เนี่ยนะครับก็น่าจะมีราคาขึ้นตามนะครับ ตอนนี้ก็มีหลายคนเนี่ยไปลงในเหรียญเกมนะครับก็เพราะเหรียญเกมมันจะทำเกี่ยวกับพวกโลกเสมือนจริงมีตัวละครมีอะไรอย่างเงี้ยแต่เหรียญเกมมันเยอะครับผมว่า เราน่าจะลงมา เปิดใจดูเหรียญมีมบ้างเพราะเหรียญเกมราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับบางเหรียญก็หลักร้อยหลักพันแล้ว เรามาไล่เก็บเหรียญราคาเนี่ย ยังไม่ถึงบาทเลยนะครับ 0.00004 เนี่ย นับศูนย์ไม่ถ้วนเลยนะครับ ก็ เป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่น่าจับตามองแล้วก็ซื้อไว้ก็ น่าลุ้นนะครับ ซื้อ 400-500 ก็ได้น่าจะหลายหมื่นหลายแสนเหรียญเหมือนที่ผมบอกนะครับ ก็มาแนะนำนะครับ อีกเหรียญหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับ เหรียญ STARL นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากลงทุนนะครับ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะซื้อเหรียญ STARL ได้ที่ไหนนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ เป็นลิงก์ของ แอป OK นะครับแอป OK เนี่ยนะครับเป็นแอปที่สามารถที่จะเทรดเหรียญ STARL ได้นะครับ เพราะว่าในแอป โอ้ขออนุญาตนะครับ เสียงรถดังไปนิดนึง เพราะว่าในแอปBitkub ในแอป Bitazza เนี่ยยังไม่มีให้เทรดนะครับ ให้ซื้อเหรียญ STARL นะครับ จะมีอยู่ในเฉพาะแอปOKX เนี่ยนะครับ ให้ซื้อได้ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเผื่อเพื่อนๆสนใจก็สามารถที่จะเข้าไปศึกษาแล้วก็ ไปลองซื้อเก็บไว้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับผม